และในวันนี้นะคะเด็กๆ คุณครูรุ้งมีภาพปริศนามาให้เด็กๆได้ดูกันค่ะว่าเป็นภาพอะไร เด็กๆลองไปดูกันนะคะว่าคือภาพอะไร
ปั่นจักรยานครับ
ปั่นจักรยานเก่งมากๆเลยค่ะ และเดี๋ยวเราไปดูนะคะว่านอกจากปั่นจักรยานแล้ว การปั่นจักรยานมีความสำคัญอย่างไร เกี่ยวอะไรกับหน่วยกินดีมีสุขของเราในวันนี้ค่ะ ค่ะเด็กๆ และนอกจากการปั่นจักรยานแล้วนะคะ ที่จะเป็นการออกกำลังกายที่เราสามารถทำกันได้ เด็กๆก็ทำการออกกำลังกายอย่างอื่นได้อีก นั่นก็คือการวิ่งค่ะ มีอะไรอีกคะ เต้นแอโรบิก ถูกต้องค่ะ แล้วมีอะไรอีกคะเด็กๆ อ๋อ มีบางคนเล่นโยคะที่บ้านใช่ไหมคะ ถูกต้องค่ะ แล้วมีอะไรอีกคะ ท่านี้เราทำอะไรเอ่ย ว่ายน้ำค่ะ เก่งมากเลย แล้วนอกจากอันนี้นะคะ จะเป็นการออกกำลังกายแล้ว ที่จะทำให้ร่างกายเราแข็งแรงแล้ว เราสามารถที่จะออกกำลังกายอย่างอื่น ที่จะทำให้ร่างกายเราแข็งแรงโดยการช่วยคุณพ่อคุณแม่ได้ค่ะ นั่นก็คือการช่วยคุณพ่อคุณแม่ล้างรถ นี่หรือว่าการจะช่วยคุณพ่อคุณแม่ ตัดต้นไม้ทำสวนรดน้ำต้นไม้ ก็ถือว่าเป็นการออกกำลังกายอย่างหนึ่งนะคะ แล้วการออกกำลังกายสำคัญอย่างไร การออกกำลังกายนอกจากเราจะรับประทานอาหารที่มีประโยชน์แล้ว เรายังต้องออกกำลังกายให้ร่างกายเราแข็งแรงควบคู่ไปด้วยนะคะ ก็จะทำให้เรานั้นกินดี มีสุข มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนั่นเองค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะเด็กๆ ก่อนที่เด็กๆจะจากกันไป คุณครูรุ้งมีคลิปการออกกำลังกาย มาให้เด็กๆได้ยืดเส้นยืดสาย แล้วก็เต้นไปพร้อมๆกันค่ะ เด็กๆพร้อมไหมคะ ถ้าพร้อมแล้ว ยืนขึ้น แล้วเตรียมออกกำลังกายไปพร้อมๆกันเลยค่ะ